สวัสดีครับผม ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ ป่านะครับ ป่าเห็ดนะครับ ก็ มาเกาะติดนะครับสถานการณ์นะครับ การหาเห็ดของชาวบ้านนะครับเนาะ มาถ่ายบรรยากาศนะครับ มื้อนี้เข้าป่านะครับ ทุกเทื่อสิไปตลาดเห็ด แต่วันนี้เข้าป่านะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า มันหายากบ่ ได้หลายบ่นะครับเนาะ โอเคนะครับ ป่ารกแฮงไหม โอ้ยครับ นี่ครับผม บรรยากาศ ในป่า รกมากนะ แต่เพิ่งมานะครับ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า แต่จักดอกแล้วทั้งนั้นนะ <laughs>
ขาลายเขา
เงียบกริบเลย เออ เห็ด ใช่ดิ เห็ดหยังเดี๋ยวนี้
สามดอก มันได้เห็ดระโงกเหลือง
เห็ดระโงกเหลืองปะ
นี่ นี่ ทราย
เนาะ ป๊าด จึงงามแท้
ทราย
โอ้ย เก็บเลย เก็บเลย
บ่ ทรายก่อน
ทรายแล้วนี่
บ่
เก็บโลด ป๊าด โหดเนาะ เห็นละ
เห็นอยู่ดอกเว้ย มันออกอยู่ คันเป็นลักษณะ
มันเป็นลักษณะนี้ก็ติ
ป๊าด งามดีเว้ย
เนาะ
งามเนาะ มานๆ น่ะเด้ เขามาเนี่ย
แม่น มานดอก
นี่ครับ เจอละสามสี่ดอก ได้หลายบ่ได้ได้เจ้ามื้อนี้
ห้าหกดอก
คุณเขามาได้หกดอกแล้วบ่จ๊ะ
จ้า
ป๊าด นี่ไปดอกงาม
ก็เลยบอกม่วน
นะ
บอกอีกแน่นอน
เห็นเด้อ
ค่ะ
เบิ่งพี่น้อง ค่อยบ่เคย ให้เบิ่งเห็ดสดๆ จากป่าเลยเด้อ นี่เด้อ นี่นะ งามเนาะ ดอกมันเนาะ
ดอกบัดนี้แฮ่งสิพ้องามกว่าน่ะ ดอกขาวนี่ใหญ่กว่านี่เลย
โอ้ย เอิ้นได้เด้อ
อีหลี โอ้ย เห็ดหยังเว้ย
นี่ครับผม บรรยากาศล่าสุดนะครับ ผ่านไป 1 ชั่วโมงนะครับ คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะหนาแน่นอยู่นะครับ ก็ ตอนนี้คนหลายกว่าเห็ดแล้วเนาะ ก็มีการส่งเสียงเรียกกันตลอดนะครับ เพื่ออย่ามันหลงเนาะ ป่ามันใหญ่นะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะรกนะครับ ถ้าเห็นนะครับ ก็จะถ่ายให้เบิ่งเป็นช็อตไปนะครับเนาะ ค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรนะครับ เพราะว่าคนมันเยอะ คนมันเยอะ คนมันหลาย ไป งามบ่
งามอยู่ มันคือมีดอกเดียวล่ะนี่
เอ๊ะ เวลาผ่านไป 2 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับ หมากหนามแทงนะครับ ต้นหนามแทง โอ้ย ฝนก็ส่งสิตกอยู่ครับ เอาๆ เนี่ยเนาะ โอ้ย ไหน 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 ดอกเห็ดหยัง ใส่เห็ดหยังจัง ว้าย คือเหลืองเฮ้ยแท้ เห็ดหยังนี่
ละโงก
เห็ดละโงกปะนี่ ปาดนี่ดิ ปาด
อยู่นำกันเบิดนี่ล่ะ
นี่บ่ เห็ดละโงกนะครับ นี่บ่ละโงก
ออกใหม่ ออกใหม่
ได้นำก้นหมู่ได้จักดอกแล้วเจ้า
มีสองสามดอก
ใส่ในกระตา
สามดอกนี่กระตา
โอ้ นี่บ่
กำลังได้มาเด้อขวัญเอ้ย
เคลียร์เบิ่งคืออยู่แถวนี้อีก
เคลียร์เบิ่งต้องไปมวนมีไข่
เห็ดที่ไหน ปาด เห็ดเนี่ยก่อนนี่ โอ้ คือเป็นอุปุอยู่แต่เนาะ
ไข่เห็ดละโงก ไข่เห็ดละโงก
ส่วนเนี่ยเจ้า ปาด
เห็ดละโงกเหลือง
เห็ดละโงกเหลืองไข่ใหญ่แฮง
เบิ่งเด้อ โอ้ เนาะ
สาร สาร
สุดยอด สุดยอดเอาเลย
สุดยอด สุดยอด เห็นอีกบ่สาร
โอ้ อิหยังคือบานบ่คือ
เห็ดละโงก
โอ้ งามเนาะ
เห็ดละโงกกับเห็ดเผิ้งอยู่นำกัน
แม่น นู้นตัวนี้งามแฮงแหม งามเนาะตัวนี้เนาะ เฮ้อ หัวกันเลยตัวนี้ สุดยอดเลย
อีกละสันไข่หนึ่ง
นั่น ไปได้อีกแล้ว
อยู่แต่ไกลที่กะเคลียร์หาเบิ่งกันนะ
ไข่เนาะ
เคลียร์เบิ่งกันนะ ได้เคลียร์เบิ่ง
กำลังโผล่
โอ้ กำลังโผล่เนาะ ปาด นี่เด้ นี่เด้ ขาวๆ นี่มัน
นี่ขาวๆ ใส่
เอาแม่น
แง่นี่
จิ้ม จิ้ม โอ้ กำลังผุดเนาะ
กำลัง กำลัง กำลัง
เคลียร์เบิ่ง เคลียร์เบิ่ง แดงๆ มีเด้ แดงมีอยู่กันนะ เคลียร์ เคลียร์
ไข่มันไข่ก็ดอกแล้ว
เคลียร์ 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 เคลียร์กันนะ
บ่ได้มาพูดเนาะ
นะ ลองเบิ่ง
มาแต่ไกลแต่ไกล
บอกว่าหาเรื่องแล้วล่ะ
ฮะ
บอกว่าหาเรื่อง
บอกว่าจะบอก
ให้เบิ่งซะก่อน
เฮ็ดอีหยังอะ
มันบ่แม่น
เห็ดละงากว่ะ ละงากเว้ยเขาเนี่ย งามอีหลี เห็ดละงากกินบ่ได้ ดอกงามปานนี้แต่ว่ากินบ่ได้ ดึกถิ่มมันแล้ว อาการล่าสุดนะครับ ก็ หลงป่า แต่ว่าเห็นทางก็สิย่าง <laughs> อาการล่าสุดหลงป่า แต่พอดีย่างมาเจอทางก็สิย่างออกไปเบิ่งก่อน ค่อยไปตั้งต้นใหม่เฮ็ดเดี๋ยวเบิ่งหาตอนนี้ หากันให้พ้อก่อนแล้วกัน หากันให้พ้อก่อนค่อยว่ากันอีกที โอ้ ใช้เห็ดขาลายอะ
เฮ็ดผึ้งอันนั้น
ก่อนจะว่าเห็ดขาลายจนค้นขาลายก่อนเห็ดเลย
เออได้อยู่เนี่ยเนาะ
กินได้
ใช้ได้หลายปานใดล่ะนี่บ่
คือจังตัวว่าขม
โอ้หลายเติบ
นี่เห็ดอันนี้
เพิ่งดังมัน
ใช้กระตานี่
หัวมันจะ
โอ้ได้ครึ่งกระตาตัวนี้ เออ ใส่นี่ใส่ปาดข่อยย่างเขาซองก็บ่เห็นปาดสิบ่
โอ้ดัง
ถ่ายถ่ายเก็บเก็บเก็บโอ้คืองามแท้
หาอ้อมกัน
หมานเป็นยังไง
เออให้หมานแน่หมาน
โอ้ยน้ำกลนหมูได้นี่เพิ่นนี่ล่ะ
หมาน้ำกลนหมูควรนะ
ปาด
โอ้ย
งามเนาะข่อยย่างข่อยมาซองเขาบ่
จังซี่ยังเป็นตะยามแน่
ต้องใช้เป็นเฮ็ดเจ้าได้นี่ ปาดมันเดี๋ยวเต็มมือเต็มไม้เต็มมือช้าๆได้พาเล่มงามนะครับนี่ครับเบิ่งเด้อ
งามแท้
เบิ่งเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอเคเดี๋ยวได้กันนะถ่ายรูปกันได้เด้อหนึ่งสองสามโอเค
แรงนี่เนาะมัน
โอ้ยฟันพอจะเฮ็ดเนี่ยเนาะนี่ล่ะโอ้ย
อีบ่ไข่มันนี่
เคลียร์เบิ่ง
บ่มีหรอกแต่ว่าคันมันออกแบบนี้บ่มีไข่คันมันออกแบบนี้บ่มีไข่มันออกเป็นจุกโอ้น่ะไข่นี่
มานใช้บ่โอ้
พออยู่เป็น
เคลียร์เคลียร์พอพอดีเนาะ
พอ ไข่หนึงอยู่ไข่ก็บ่เคลียร์อยู่เด้อล่ะ
อย่าปากแง่ง เคลียร์เบิ่งเคลียร์มันเขาเพิ่มมีของเขา
ถ้าไปเก็บมันสิสองสามหมู่เนาะ
แม่นบ่มันคนอื่นบ่หา
จังหวะ
ซองมาจากไหนล่ะคือพ่อโอ้ยเนาะเด้ยเนาะ
เขาจะไปทางไหนทางพี่บ่
เฮ็ดอีหยัง
ฟังเสียงนะ
เฮ็ด
พาไปเก็บเห็ดไป
เฮ็ดอีหยังดอกวะจะเฮ็ดหยังวะเนี่ย
ฟังเสียงเปิดท่า
เปิดทาง <laughs> นอน เฮ็ดไปเลยขอปลุกโอ้ไปเปิดก็เปิดไปเบิ่งเปิดอยู่เรื่อยพอจักดอกอยู่เออเฮ็ดหยังกันตั้งนี่ใส่ปาดพอแล้วซ้ำๆดอกเด้อบัดนี้เคลียร์เบิ่งเพื่อพอ
น้ำตัวละก็นั่งยายมันก็นั่งเต็มจังสิติล่ะ
ลูกบ่ได้
เอาแม่นั่งทับเบิดแล้วบัดแปดแปดเบิดแล้วมั้งครับนั่งทับก่อน
เต็มคาราเบลได้ขนาดนั่ง
มุนเอาละอันมันเฮ็ดอยู่
แล้วก็นั่ง
นะนั่งพายมันเป็นพายเรือเว้ย ปืดเออเอ้ย นี่บ่เห็ดพรวนดินต้นเด็ดดอกน้อยๆนี่บ่ โอ้ นี่บ่ เห็ดบดดินเนาะ เนาะ เห็ดบดดินเนาะ เกิดเป็นจุ่มเนาะ โอ้นี่
เกิดเป็นจุ่มนี่วะ
ป๊าด แกงหนึ่งอะตัวนี้
นี่จุ่มนี่แล้วหั่นนี่ โอ้ย น้ำเตย
ใส่ ใส่ เอียงล่ะ
บาน
โอ้ นี่บ่ เออ นี่บ่ คือบานนักแท้เลย โอ้
ป้าบ้านข้างแห้ง <laughs> ละโงก บาน
เวอร์เลยบานตา
โอ้ย
บ่มีดอกตูมบ่
ไงครับ เอาคือเก่า
ไปไป
บานเอาคือเก่า
อันนี้เขาเอิ้นว่าหมากอีหยังก่อนนี่
ฮะ
นี่ไหม
หมากเหมือดนกกด
หมากหยังก่อน เหมือนนกกด เหมือดนกกด กินบ่ได้แม่นบ่ เหมือดนกกดว่าเถาะ คือหยัง คือจั่งใด นี่ครับ บักเหมือดนกกด เออ แปลกดีว่ะ เห็นเนาะ สำหรับคนที่บ่เคยเห็น คนที่เห็นก็แล้วไป <laughs> เออ สรุป
มาหาเห็ดกินข้าวกับเห็ด เห็ดดอกใหญ่ เห็ดแซ่บจะได้นี่ หายากได้นี่
พักครึ่ง อันยังพักครึ่งแรกของอันนี้ครับ มาเบิ่งว่าไปได้จังไดเนี่ย
มาหาเห็ดกินข้าวกับเห็ด เห็ดดอกใหญ่ๆ แซ่บๆ เลยนี่
นี่บ่ กินดิบเลยบ่จ๊ะ
เห็ดพิเศษนะ แซ่บแม่
ตาใหญ่ๆ
เบิ่งนี่ เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าได้เครื่องกะตาหน่อยเนาะ
โอ้ย ก็เบิ่งเขาหาไง
ครึ่งตะกร้า
มันสองคน
เจ้าเลย เออ มดกัด
บ่ได้หาดอก ลงป่าไปก็พ้อเองเลยเห็ดน่ะ
โอ้
บ่ได้หาเห็ด ลงป่าไปก็หาก็พ้อเห็ด เพิ่นนี่แต่ละลงป่าไปพ้อเห็ด
ลงป่าไปพ้อเห็ด
พักเครื่อง พักเครื่อง
มีอีกบ่ยัน
ปื๊ด
เอามันยัง
เยอะล่ะ
ยังหลายรุ่นเลย
บ่ อยู่ไสมันมี
นี่ นั่นมันสิบ่ออกเช้าออกสุดท้ายซั่นบ่
บ่มี
แม่นบ่ ข้อยยามแล้วเด้บาดนี้
ยาม
ก็สิยามไว้ ข้อยอยากมักเห็ด หาเห็ดละโงก
รอบสองเดือนเด้นี่
ก็ย้อนยาม
เห็ดดอกก็ เห็ดดอกบ่ปานใดดอก แต่ว่าอันมักหาเห็ดละโงก
เห็ดเหลืองๆ นี่เนาะ งามนี่นะ
ออกเป็นโงกก็เลย
กล้าเข้ามากับปูนนั่นมาหลายกว่านี่ นี่น้ำมีเบิดน้ำองจององแกงนี่
ห
ายนี่เป็นหยังวะอันนั้น อิหยังล่ะ
เออ
หอย
นี่นะครับ
บ่เก็ต โอ้ อันนั้น โอ้อันนั้น
เห็ด ละโงก
เก็บผักมากินกับอ่ะ
เนาะ
ยอดเลย
เป็นหลักฐานเห็ดเป็น
บาด คือหลายเต็มถุงก็มีแหม เต็มกะตาเลยเบิ่งแม่ จนพูน
ดินกับพากันเก็บอยู่หาม่อน
โอ้ย โบดโบย
เบิ่งของเพิ่นบันสีส้มแฮงเต็มกระตาใหญ่บัน
โอ้ยเต็มกระตา
นี่เด้ดอกเห็ดนี่เด้
โอ้ มันโอเวอร์แล้วนี่ว่าเบิ่งแม่ไผจะเห็นเห็ด
พ่อสองหมู่หมู่หนึ่งสาม
โอ้ ยแบบหลาย
อีนี้เดี๋ยวนี้ก็แม่นยางไอ้มันหนักก็เลยพากันยางมันตำทาง
หลายแห่งแม่เบิ่งดิล่ะเต็มกระตาเลยแม่ โอ้
ไผกูเฮ็ดได้มาไปหาคนบ่เข้ามองหันเฮ็ดบนพากันนั่ง
พี่อะ หลายแห่งเต็มกระตาเลย
ได้เก็บเห็ด
เฮ็ดบดดินอีกเต็ม
นี่แล้วก็ยังเก็บหันเก็บอันเหลืองๆอย่างนี้บ่นี่
ได้
ยางก็พอพอดีนี่ก็ยังยางก็พอ
เอ้ยยังจะไปตะมวนแห้งแท้ มาเบิ่งแน่ล่ะตาใหญ่ๆนี่
บ้านอยู่ในถ้วยบ้าน หมู่ที่สองเจนหอแม่ใช่มันสิใส่ลูกบ่ได้
พวกนี้เอาดวงมาค่ะ
เก็บ
มีแต่รุ่นนี่ล่ะ
มันจะเส้นไหนนี่ไปตะมีอีกบ่บัดนี้
ถามเพิ่นอยู่
แล้วอันบ่ได้ไปเลาะหา
หลายแห่ง
ผู้นึงได้เหลืองผู้นึงได้ขาลายขาลายเจ้างามแห้ง
นี่นะครับปะไปเบิ่งเห็ดอีกทีหนึ่ง จะตามไปเอาที่เดิมเหมือนว่า
เอาอัน
บ่มัน
ลองพาไปเบิ่งที่ล่ะ
หลายแห่งเว้ย
ได้บ่ลงพวกงามผู้ใดก็ได้
แม่มันทางเมื่อบ่แม่นบ่
เฮ็ดละโงกมันอยู่ลูกเฮ็ดอันผึ่งมันอยู่
บดดินก็งามไปบ่บดดินนี่ผู้อยู่ล่างๆ
อ้าวบ่แม่นเฮาลงไปเตือนบ่ค่ะ
บ่สิข้าเมื่อค่ะ
โหดโหยัง
ฮ้อนบ่เบิด
เก็บเลยงามแต่ว่า งามเนาะ ปาดดิล่ะ ผู้หมานกับหมานอยู่เรื่อยโอ้ หนาว <laughs> ดอกงามหนึ่งดอกเลย
ย่างมาหาหมูกับหมา
คือหกแค่เนาะ มันแม่นมาเฮ็ดหรือมาหยังคือหกแห่งตัวนี้ ตัวกันนี่เนี่ยโอ้ย เดี๋ยว โอ้ยยังล่ะ โอ้ยนะครับ คือหกแห่งเดียว ครับพี่น้อง เสือเอาท้อกันจะหายากกว่านี้นะ โอ้ย เห็นไหมครับ ฝนก็กำลังมานะครับต่างเขามาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเดินทาง กลับไปหารถนะครับ ก็ได้ เยอะ ได้น้อยบางคนได้เยอะบางคนได้น้อย คละคละกันไปเนาะ โอ้ย ไปยากเลยวะ นี่จ้ะ ไป โอ้ โอ้โห คลิปนี้คือถ่ายยากแต่ว่า <laughs> โอ้ยมุกเบิกมุกป่าพาดงครับพี่น้อง บ่ได้มาให้ตรงเขาเด้นำมาถ่ายตรงเขา โอ้ย ปังไงกับไข่ ไปไปแดดมาแล้ว ทั้งแดดทั้งฝนสิมาหล่นไป สุดยอดนะครับโอ้ย มาเห็นหรือมาบูป่าต้องหกแห้งจ้ะ บูป่าของแท้เนี่ย อุ้ยรกมานะครับพี่น้อง รกจริงๆนะครับ สุดยอดนะครับสุดยอดของความรกนะครับ คนกำลังจะมานะครับ ก็คงจะกลับแล้วนะครับผม โอ้ย โอ้
แล้วปัญญา
โอ้ย ยางพาถึงได้วิชาแกงนี่หรอ
มันกำลังโพสันนี่
แม่
ข้างหลังก็มี
หลังก็มีเบิด
เคลียร์แล้วมันโพได้ดอกเดียวนึง
มีพิจารณา
ดอกเดียวก็เอาตัวมันโพน้ำกลนเนาะนี่โม่นี่เขาจะเก็บไปมื้อเช้าเนาะ
โอ้ย แนมเห็น
นั่น
กำลังจะชวนเขาพอดี
เก็บมันอยู่ล้อหนทางนี่วะ
มาอยู่ข้างทาง
นี่มันดอกกันละครับไปนี่ปะนี่ นี่นะ
แล้วมีบ่
เข้าไปเข้าไปนี่อ่ะ
มันกดแล้วมันกดแล้ว
โอ้ยลกมานะครับผม สุดยอด โอเคนะครับ นี่ มาติดตาม หาเห็ด ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ โอ้ย ชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ คนที่มาดูใหม่ ก็ฝากกดติดตามเอาไว้นะครับ กดกระดิ่งไว้นะครับจะพากินไหม ผมจะลง โอ้ยภาพมาหกหักของแน่เนาะ โอ้ยครับ เจอกัน คลิปหน้า โอ้ย บาย นี่นะครับ มัดยางก็พอดี เต็มกับตัวกับตามาแต่หาทรายคูดเนาะ ตัวนี้เอินอันนี้เอินว่าเฮ็ดบดดินบ่นี่บดดินเนาะ อันนี้เอินว่าเฮ็ดหยังแม่ เฮ็ดเปิงขมเนาะ นี่เลยแม่
อันนี้เฮ็ดน้ำหมาก
เฮ็ดน้ำหมากเนาะ เต็มกับตาอีหลีกันล้ออุ้ย มาแต่6 โมงมาต่อ
แม่น
มาแต่บรรหาไส้คูณ <laughs> หาทางไหนขึ้นหลายเดี๋ยวปลากันใหญ่พุ่นโล
นี่นะฮะ สองคำสอยละ
โอ้ ย
เลยยางลงมาวันนี้ไปเอารถอยู่
นั่งถ่ารถบ่เพิ่งนั่งถ่าเขาลงไปเอามาหับบ่
แม่นยางไปหอด
โอ้ยเขาก็เฮ็ดบาปพุ่นโลเนาะคือบ่ให้ขึ้นมาวะ
แม่นยางไปบาโพดหาไปกินซื่อๆบ่ได้ขาย
บ่
พวนนี่ มาแต่เช้ากับมาอยู่
บ่ มันกันเนาะแม่เนี่ย
มาน้ำกัน
ของเจ้าคือกระตาใหญ่ตรงนั้น โอ้ย ติเหรอเป็นตัวอ่อนซ่อน
นี่นี่นี่พูดเดี๋ยวตัวนี้ก็มาน้ำกันนี่แม่นั่น
โอ้ยนี่ก่อนตอนซ่อนแท้ ฝนก็ตกมาพอดีนี่คือบทสรุปของมื้อนี้ของแต่ละคน
คนนำว่า
นี่ครับ
เมฆออกหลายคือกัน
เต็มกับตาปลอ
ว่ามื้อนี้ยายปูก็เราไปโทษ
ไปกับไผ
ของแต่ละคนของมื้อนี้เนาะ
ไปไหน
โอ้
ปูไปปู